Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะวันนี้ดิฉันมาแนะนำคลิปซีรีส์คลิปใหม่ เป็นซีรีส์ที่เราจะเรียกว่า teenโรง teenศาลเป็นอะไรที่เอาเรื่องใต้ถุนศาลมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์มาวิจารณ์กันค่ะไปดูกันวันนี้มีอะไรมาวิเคราะห์วิจารณ์กันบ้างนะคะ
คือคดีของที่พนักงานอัยการได้ดำเนินการฟ้องร้องคดีของคุณชัยพลนะครับผมครับก็วันนี้ก็จะเป็นการสืบพยานในส่วนที่เกี่ยวกับพยานหลักฐานของตำรวจนะครับผมที่จะเป็นพยานของพนักงานสอบสวนครับแล้ววันนี้ตอนเย็นผมจะมาไลฟ์สด ให้พวกเราวิเคราะห์ฟังนะผมว่ากับใจที่คุณของคำว่าพยานผู้เชี่ยวชาญนี้เป็นยังไงนะครับ คือ ต้องบอกกันว่าพยานผู้เชี่ยวชาญก็แค่พิสูจน์ในส่วนที่เกี่ยวกับวัตถุนะครับผมนะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่ผู้ที่อยู่ที่ที่รู้เห็นในเหตุการณ์จริงๆนะครับผม สรุปก็คือ พยานผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ประจักษ์พยาน พยานในกฎหมายมีอยู่สามระดับครับผมคือหนึ่งประจักษ์พยานซึ่งเป็นพยานชั้นหนึ่งที่มีน้ำหนักมากที่ศาลจะรับฟังได้สองก็คือพยานฐานทั่วไป สามก็คือวัตถุพยานครับผม สำหรับ พยานของพนักงานอัยการวันนี้ก็คือผู้ที่ตรวจพิสูจน์น่าจะเกี่ยวข้องกับเส้นผม ที่พบอยู่ในรถถูกไหมฮะ ครับผม
เอ่อท่านคะแนะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะว่าเอ่อ มายังไงไปยังไงแบบไหนอะไรยังไงคะ
ผมทนายโชคกรแก้วเนียมครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลทีมงานกับท่านทนายเอกชัยปลาทองนะครับผมครับก็
อ๋อ นะคะ
เอฟ ซี ของคุณชัยพลครับผมครับ
อ๋อ
ตอนเย็นนี่คือหลังจากสืบพยานเสร็จเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์พยานผู้เชี่ยวชาญของพนักงานอัยการให้ฟังครับผมว่าที่เบิกความวันนี้เนี่ย มีมูลเหตุให้เชื่อฟังเป็นน้ำหนักงานฐานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะทนายคนนี้ชื่อทนายโชคนะคะเป็นทนายคนใหม่เสริมทีมปลากระป๋องเสริมเข้ามาเพื่อที่จะ เป็นตัวไล่ฟ้องพวกคดีงอกทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการทำคลิปหรือขึ้นไลฟ์ ว่ากันไปว่ากันมาวิจารณ์กันไปวิจารณ์กันมาถ้ามีอันไหนเข้าข้อกฎหมายเข้าข่ายหมิ่นประมาท โชคคนนี้แหละค่ะจะเป็นคน ตั้งฟ้อง ก็คือเขาจะมีทีมงานของเขามี พวกแอดมินของจำเลย สองผัวเมีย คอยไปดูคลิปคนนั้นคลิปคนนี้อย่างนู้นอย่างนี้อันไหนที่เอ้ย นี่ด่าลุงด่าป้านี่ด่าคนนั้นด่าคนนี้เขาก็จะส่งไปให้นงแล้วนงก็จะส่งไปให้โชคดูว่า มีช่องทางไหมฟ้องได้ไหมมีอะไรที่ผิด <coughs> มีอะไรที่ผิดบ้างหรือไม่พอฟ้องได้ก็ฟ้องจับได้ไล่ทันก็ฟ้องในลักษณะอย่างนี้ค่ะคือตอนนี้เราต้องดูว่ามีการหาเศษหาเลย หาคอนเทนต์หาเงินหาทองกับคดีงอกจากคดีหลักคดีมโนสาเล่พวกนี้กันทำกันเป็นล่ำเป็นสันอย่างว่านะคะ เออเพิ่งถอยรถใหม่มามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย นอกจากทนายโชคคนนี้จะเข้ามาฟ้องแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังเป็น YouTube หน้าใหม่ ก็มีการประกาศว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คดีเกี่ยวกับเรื่องว่าวันนี้พยานที่ขึ้นเนี่ย มีประโยชน์ได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเขาได้ไปร่วมกินอาหารกลางวันกับทีมทนายธรรมสังกสีแล้วก็ได้คุยกันแล้วค่ะนั่นก็คือมีการถ่ายทอดข้อมูลกันแล้วนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้คือถ้าฟังจากทนายคนนี้พูดแล้วดิฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราฟังเรื่องเก่า เรื่องเดิมๆคือมานั่งสอนว่าพยานมีอะไรยังไงบ้างพยานอย่างนี้ จริงๆเรื่องพวกนี้ คนอื่นเขารู้เขาเข้ามาก่อนทนายโชคตั้งนานแล้วนะคะเขารู้กันหมดแล้วคือถ้าทนายโชคจะมาวิเคราะห์คดีแล้ววิเคราะห์ย้อนรอยคนอื่นที่เขาวิเคราะห์กันแล้วเนี่ย คงจะหาคนฟังได้ยากค่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังทำดีอย่างเดียวปลาจะหนี
ว่า จะทำ
แม่นอนที่ไหนนี่ทำเรื่องอะไร
การเกษตรอะไรยังไง
ก็ทำการเกษตรอะไร
ทำการเกษตรไป
ก็ทำการเกษตรอยู่แล้วแล้ว แล้วเกี่ยวเรื่องคดีเนาะเปิดไปทีไรมีแต่มันด่ากันมันด่าเราอะนะ
อืมอืม
เออมันด่าเราอย่างเดียวเราก็เลยเหนื่อยเราก็เลยไม่ไม่ก็อยากทำเท่าไหร่
อืม
มีเมื่อวานนี้ออกคลิปไปได้สามอันก็ดีใจมากเลย มันไม่ได้ใกล้เคียงของของวัดนาทีเลยเนาะ
เออ
แต่ถ้าถ้าวันละคลิปก็ยังดีนะ
ใช่
บางวันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เราไปเก็บเห็ดอย่างเดียว
โอ้ไปเก็บเห็ดแล้วไม่ได้ขายเห็ดด้วย
ดูอยู่ค่ะดูอยู่
ไม่เก็บเห็ดมีคนดูพันเดียว
อยากจะไปจังเลยแล้วเห็ดทำไมได้หลายแท้
ไปเที่ยวลาวนะไปเที่ยวลาวมีคนดูพันพันพันหนึ่งพันสองแค่นั้นเอง
อยากไปเก็บนะ
ขาดทุนแบบย่อยยับดีแต่มันไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ
พอดีเราเราไปกับเขานั่งรถโดยสารไปเวลา
หรือว่าเอารถเอา
เห็นเห็นอยู่อ่าในคลิปของหลังบ้านทนายไป
ไม่ไม่เข้าไม่ได้
มันไปเก็บเห็ดเนาะ
เก็บเห็ดปลวกเห็ดเห็ดโคนอ่ะ
เออวันนั้นหลังบ้านเก็บเห็ดปวกได้ไปตั้งห้าพันบาทคนดูโอ้ดีมากเลย
ได้เยอะอยู่อ้วนใช่ นั่นแหละ
คือเราเราไม่คนดูเป็นพันเลยดีแต่หลังบ้านยังดีอยู่ได้ได้ได้นิดหน่อย
ผมก็เพาะเห็ดขายนี่บอก
ค่ะคลิปนี้ ทนายอุทัยก็ยอมรับชัดเจนนะคะว่าถ้าไปทำคลิปเรื่องอื่นแล้วไม่มีคนดูค่ะต้องกลับมาจับเรื่องคดีแต่พอจับเรื่องคดีก็ปวดใจคือเห็นคนคือโดนโดนด่าบ้างแล้วปวดใจแต่เวลาตัวเองด่าคนอื่นล่ะคะ ไม่คิดว่าเขาจะปวดใจบ้างเหรอทนายทนายเป็นคนที่ปวดใจเป็นได้อยู่คนเดียวล่ะคะ เวลาทนายว่าคนนู้นว่าคนนี้เขาวิเคราะห์คดีเขาเนี่ยเขาก็ปวดใจได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาอยากได้เงิน YouTube ทนายต้องหนักแน่นนะคะโอ้ยไปเก็บเห็ดได้คนดูแค่พันหนึ่งอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีเงินผ่อนรถใช่ไหมคะก็เลยต้อง กลับมารับทำไอ้คดียิบคดีย่อยมาแท็กทีมหาฟ้องคนเพื่อที่จะหาเงินใช่ไหมคะ รับคนเอาทนายเช่าเข้ามาเพิ่มเสริมทัพเนี่ยก็เพื่อที่จะหาเงินจากการ ฟ้องนู่นฟ้องนี่อย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า
หาว่า
พูดได
มันหาว่าอะไรมันหาว่าป้าทำใจไม่ได้
้
ทำไมทำใจไม่ได้อ่ะ
เอาไม่ขึ้นแถลงข่าวกับลุงเลยเมื่อวาน
เอ้าเหรอ
ป้าแกท้องเสีย
เออ
ถูกไหม
เออ
แกกลับไปก่อนแล้ว
เออ
เออผมยังเห็นแกเข้าห้องน้ำอยู่เลยแกบอกแกออกมาแกบอกไม่ไหว
เออ ไม่มีแรง
ไปก่อนเออกลับโรงแรมไปแล้ว
แกนั่งนานไม่ได้แกเป็นผู้หญิง
เออแต่ว่าไอ้พวกนี้มาเราไปเล่นบอกว่าเป็นไงล่ะทำใจไม่ได้โอ้โหรับไม่ไหวยังไงโอ้โหเห็น้
อืม โอ
นั่น
ไหม
ย
แหละป้าแตน
มันไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยแล้วมันก็มโนจังเลยนะมัน
ผมเข้าไปป้าแตนก็มาเข้ามานั่งพูดกับผมอยู่ป้าป้าแตนนั่นแกมันท้องอืดแกพูดอยู่
เออ
คาหนังคาเขาเลยค่ะจับตอแหลกันได้คาหนังคาเขาตกลงอีแตนมันท้องอะไรกันแน่คะ ท้องเสียหรือท้องอืด ไอ้แดงบอกอีแตนท้องเสียไปเข้าห้องน้ำออกมาหมดแรง ไอ้ช่างตั้มบอก อีแตนท้องอืด ถ้ามันท้องอืดมันคือขี้ไม่ออกนะคะถ้ามันไปเข้าห้องน้ำแล้วขี้แตกจนหมดแรงเนี่ยเขาเรียกท้องเสียตกลงอีแตนมันท้องอะไรกันแน่หรือมันท้อง สั้นๆอีลุกตุบปองไปท้องกับใครมา ถ้ามันท้องนี่มันไปท้องกับใครล่ะ ไอ้นั่นผัวก็นอนกุดไปแล้วไม่นอนกับผัวมันจะท้องได้ยังไงหรือท้องลมวะเฮ้ยสบตากันแล้วปิ๊งแล้วท้องแค่นี้อืมถ้าสบตากันเนี่ยสงสัยต้องเป็น ลูกไอ้ผัวน้อยแน่นอนค่ะเพราะสบกันบ่อยมากเดี๋ยวนี้โอ้โหสบตากันบ่อยมาก ตกลงอีแตนมันท้องอะไรกันแน่เสียหรืออืด พวกมึงสองตัวเอาให้แน่นะคะ นั่งคุยกันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้คนหนึ่งพูดท้องเสียอีกคนบอกป้าแตนบอกท้องอืดตกลงมันยังไงกันแน่พวกมึงเนี่ยหรือพวกมึงนี่ตอแหลกันจนแบบเข้าเส้นตอแหลเข้าเส้นใช่ไหมคะพูดออกไปแบบแบบนี้ยังพูดข้อมูลขัดกันอยู่ตลอด มึงอ่านไลน์กลุ่มกันหรือเปล่าว่าตกลงอีแตนมันท้องอะไรกันแน่ หรือว่าท้องเฉยๆ
อ่ามี ป้าแตนฝากนี่มาให้ช่างตั้มครับอ่า
อ่าขอบคุณมากนะครับพี่
ป้าแตนฝากมา
โอ้
ปลอบใจครับปลอบใจกลัวจะถูก
โอ
ถูกตีนก็ให้กินตีนไก่ก่อน
้ โอ
ปอก้ขวัญเหรอ
วันนี้ครับเมนูนะครับพี่ซีนี่
ปอบฟันปอบฟัน ปอบฟัน เออ
โอ้จากจากป้าแตนเนาะ
มาเด้อฝันเอ้ย
ปิ้งไก่นะพี่น้องนะครับ
มาเด้อฝันเอ้ย
มาโดยกับข้าวเหนียวเลยหนึ่งห่อใหญ่ๆนะครับพี่ซี
เออนี่ เออ
นะ
ค่ะอีเถิกฝากข้าวเหนียวกับปิ้งไก่ที่กินเหลือตอนเช้าเนี่ยเอามาให้ช่างตั้มมันแปลว่าอะไรรู้ไหมคะถ้าช่างตั้มรับและกินคือช่างตั้มเป็นขี้ข้าค่ะ ในสมัยโบราณที่ฝรั่งเศสเนี่ยเอ่อพวก การปกครองสมัยก่อนเนี่ยนะคะ พวกอัศวินอะไรแต่แต่ละท่านพวกที่เป็นราชนิกูลเนี่ยเขาจะมีขี้ข้าติดตามประจำตัวเหมือนเป็นพวกทนายหน้าหอแต่ขี้ข้าพวกเนี้ย เวลาที่นายนั่งกินข้าวตัวเองก็ต้องนั่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะเพราะต้องคอยระแวดระวังว่าเออใครจะมาทำร้ายนายไหมนายจะนั่งโต๊ะขี้ข้าจะนั่งพื้นแล้วนายบางทีกินสมมติกัดกินไก่เอออร่อยดีแล้วก็คือถ้ารักขี้ข้าคนนั้นมากเนี่ยเขาก็จะโยน ไอ้ที่กัดไปแล้วครึ่งคำเนี่ยไปให้คือโยนไปที่พื้นแล้วก็พวกขี้ข้าก็จะไปเก็บกิน การที่ได้รับของที่นายกินเหลือในขี้ข้าจะถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเป็น เรียกว่า เป็นเมตตาของนายที่ แบ่งของอร่อยมาให้กิน นายกินอร่อยแล้วก็เออกัดไปคำสองคำแล้วก็โยนให้ขี้ข้ากินขี้ข้าจะถือว่าโอ้โหเนี่ยเป็นความดีความชอบเป็นอะไรที่แบบสุดซึ้งเป็นพระคุณจริงๆทำนองเดียวกันค่ะอีแตนฝากของกินแล้วกินเหลือ มาให้ช่างตั้ม นั่นแปลว่าถ้าช่างตั้มรับก็คือช่างตั้มเป็นขี้ข้าแล้วก็ต้องแดกของเหลือจากอีถึกไม่มีใครเขาทำกันแล้วค่ะแดกเหลือคือกินไม่หมดมันเยอะกินไม่หมดแล้วก็เอาไปฝากคนอื่นไม่มีใครเขาทำกันค่ะ มีแต่อีแตนนี่แหละ มารยาทไม่มีต้องบอกว่าอีแตนมารยาททรามมันถึงจะทำแล้วช่างตั้มก็จำใจจะต้องรับของที่เขากินเหลือเดนเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ต้องหาผลประโยชน์จากอีแตนยอมเป็นขี้ข้าให้อีแตนค่ะ
ผมอยากถามทนายว่าเออ
เออ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เขาทำตัวแบบนี้ทำการอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
อุกอาจยัง ยังไงครับผมครับ
บุกเข้าไปศาล
บุกเข้าไปในศาลเพื่อจะไปทำร้าย
อ่า ทำร้ายใครครับผม
ทำร้ายผมเนี่ย
ทำร้ายนี่ครับ
อ่าอ่าอ่าทำยังไงครับผมครับ
ทำร้ายผมเนี่ย
คือว่าปีเข้าไป
จะต่อย
เพื่อจะทำร้ายกับ
อ๋อ
จะต่อย
กับผมด้วยที่แรกมันจะเป็นแบบนี้ผมจะพูดให้ฟังก่อน
อ่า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  อืม
ผมเดินเนาะออกจากอาคารนี้แหละผมจะข้ามถนนเข้าไปในประตูศาลใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็มีการ ดึงอาวุธออกมา
อืม
ดึงอาวุธออกมาก็เรียกผมเออตามตามเออมาหามาหากูหน่อยมามามึงมีปัญหาอะไรกับกูมามา
อืม
เออมาเดียวกับกูตัวต่อตัวมึงมา
เห็นเห็นอาวุธไหมครับผม
ก็เห็นคลับคล้ายคลับคาที่เขาดึงออกมาอยู่ครับ
เป็น
น่าจะมีดหรือปืนนี่แหละครับ
แสดงว่าใบใบบอก
ครับผม
บอกใบ
ครับ
ทำท่าชักอาวุธอะไรประมาณเนี้
ชักอาวุธครับ
ทำท่าอาวุธ
ยอ่าโอเคโอเค
ผม เอ่อผมคิดว่าน่าจะนำอาวุธเข้าไปด้านในด้วยวันนั้นเพื่อจะ
อืม
เออ
ไปปีทำร้ายคนนี้
อืม
ก็เดินตามเราเข้าไปเลยใช่ไหม
ครับก็เดินตามเข้าไปผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมคิดว่าเออมันไม่กล้าเดินเข้ามาหรอกแบบนี้นะครับ
อืม
อืม
เออมันเป็นสถานที่
อืม
ราชการ
ศาลด้วย
ราชการ
เนาะ
ราชการแล้วก็ศาลด้วย
อืมอืม ครับผม
เขาก็มีบอกท่านทนายว่าห้ามพกพาอาวุธ
อืม อืมอืม
อ่า
เข้าไปก็เขาก็มีป้ายตั้งแต่ประตูทางเข้าอันนี้ก็อยากให้ท่านทนายอธิบายและก็ให้ความรู้ทางด้านนี้ให้มันชัดเจน
อืม เขาทำท่ายังไงนะครับผมครับ
ตอนผมเข้าไปแล้วครับ
อ่าที่บอกว่าที่บอกว่ากวักมือเรียกเข้ามาแล้วก็
ก็ อันนั้นเขาอยู่ตรงนู้นเนาะอัน
อ่า
เขาตอนนี้เขาอยู่นอกศาลอยู่ตอนนั้น
นี้ผม อยู่นอกศาลตอนนั้นอยู่นอกอยู่นอกรั้ว
ทีนี้เขาตามเข้าไปข้างในไหมตามเข้าไปข้างในทำอะไร
ตามเข้าไปด้านใน
อ่า
ตอนนั้นเนาะเขาก็ยังอยู่นอกรั้วเนาะผมก็เดินเข้าไปเนาะเขาก็เรียกผมเอ้ยตั้มตั้มมานี่มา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 หากูหน่อยเออมึงเดียวกับกูไหมเขาก็เดินมาหาผมเลยทีนี้ผมก็พูดว่ามีอะไรผมก็พูดอ่าแล้วก็เขาก็
ตอนนั้นเราตอนนั้นเราอยู่ข้างในศาล
ไม่ตอนนั้นอยู่ยังอยู่นอกรั้ว
อ่า
อยู่นอกอยู่
อยู่
แต่ตัวเขาล่ะ
อ่ายังอยู่นอกรั้วอยู่
ก็อยู่นอกเหมือนกัน
ตอนนั้น
แต่ผมมาอยู่ในศาล
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็เดินตาม
แต่ทีนี้ต่อไป
ตอนนี้เขาก็เดินตามผมเข้าไปด้านในเลยเข้าไปในศาลได้
เข้าไปในศาล
อ๋อ
เข้าไปประตูเลยครับ
เข้าไปแล้ว
ครับก็กึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้ามาหาผมผมก็เดินไปเรื่อยๆเนาะทีนี้ก็ตามผมไปจนถึง
แล้วอืม
อ่าเกือบทางขึ้นบันไดศาลเลยครับผม
บันไดศาลเลยนะเออ
อืมครับผมครับ
อ่าอันนี้ก็เขาก็วิ่งปรี่เข้าหาคนนี้เลยโดยประชิดตัวเลยถ้าไม่มีอ่า
อืม
ได้ตรงกล้า
ท่านทนายสงกรานต์นี่เกิดเรื่องแน่นอนครับ
ตอนนั้นที่เดินปรีเข้ามาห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 าคนนี้เนี่ย
คุณนาที
ครับ
อ่า
ครับผม
เขาแสดงกริยาท่าทางยังไงครับผมครับอากัปกิริยา
คือจะจะจะต่อยเลยอ่ะ
จะจะต่อยเลยครับ
ทำยังไงครับผม
ทำท่าง้างหมัดอย่างเงี้ยคือแบบยุยุมึงยังไงมึงยังไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
ก็ นั่งหมัดง้างหมัดเลยครับ
อ่าครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าประพฤติตนไม่เรียบร้อยภายในบริเวณศาล
ครับ
ซึ่งจะมีความผิด
ครับ
ก็คือว่ามีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหกปี
อืม
หกปีหรือหกเดือน
เอ๊ะโทษหกเดือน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 ครับผมครับ
หกเดือน ครับ
ภาษากฎหมายเรียกว่าคือละเมิดอำนาจศาลประพฤติตนไม่เรียบร้อยภายในบริเวณศาลครับผมครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดมีผู้ร้องเรียนหรือว่าร้องอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือทางศาลก็จะทำการไต่สวน
ครับ
ถ้าฟังได้ว่ากระทำตน ประพฤติตนไม่เรียบร้อยภายในบริเวณศาลก็จะมีความผิดตามที่ผมว่าก็คือ ลงโทษจำคุกหกเดือนครับผมครับ
เอาละค่ะเราได้เห็นแววคนเก่งสุดฤทธิ์สุดเดชของทนายทีมทนายปลากระป๋องกันแล้วนี่นะคะดิฉันรู้สึกว่าจะไหวไหม ฟังเขาเล่าถามอยู่หลายครั้งไม่รู้ว่าอยู่ในหรือนอกศาลเขาก็บอกอยู่แล้ว ว่าอยู่ข้างนอกเดินไปไหนอะไรยังไงแต่ดูเหมือนทนายโชคจะไม่ค่อยเข้าใจถามอยู่นั่นแหละตอนนั้นอยู่ในหรือนอกศาลตอนนั้นอยู่ในหรือนอกศาลทุกคนเขาเข้าใจหมดมีทนายโชคคนเดียวไม่เข้าใจแล้วอย่างนี้จะเข้าใจเรื่องจะฟ้องได้เหรอคะ ดูแล้วรู้สึกเอองงงอยู่เหมือนกันว่า เออคนเก่งนี่เขาดูต้องดูแปลกๆอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าแต่คือทนายนงเขาชมว่าเก่งมากนะคะคนนี้โอ้โหฟ้องทีไรเข้าเป้าทุกดอก แต่ดิฉันก็มองว่าเขา วิจารณ์ได้ถูกต้องว่าคดีนี้ถ้ามีการมาเงื้อมงเงื้อมือจะทำคือยังไม่ได้ทำร้ายใครเพราะฉะนั้น คนที่ คนที่บอกว่าตัวเองถูกเงื้อมือเขาเหมือนจะปรีเข้ามาต่อยเนี่ย เอาความอะไรยังไม่ได้เพราะตัวเองยังไม่ได้เป็นผู้เสียหายแต่ที่ ที่เสียหายคือศาลค่ะคือมีการกระทำที่เอ่อไม่เคารพต่อศาลเป็นการกระทำที่ไม่เรียบร้อย อันนั้น ศาลจะเป็นคนลงโทษเอง ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะคะว่าเอ่ออะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น เราต้องรอดูต่อไปค่ะในส่วนนี้นะคะในส่วนที่ว่าเข้าไปแล้วไปทำท่าไปท้าตีท้าต่อยเนี่ย คนที่จะเอาผิดได้ก็คือศาล คนอื่นจะเอาได้ ต่อเมื่อตัวเองถูกทำร้ายแล้วถึงจะเอาเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายได้แต่ตอนนี้ฟังดูทั้งหมดแล้วก็คือเอาไม่ได้แต่มีส่วนหนึ่งน่าสนใจค่ะช่างตั้มยืนยันนะคะ ว่าวีออสเนี่ยพกอาวุธเข้าไปด้วยระบุด้วยว่าไม่รู้ว่าปืน ไม่รู้ว่าปืนหรือมีด มีการทำท่าเหมือนจะชักอาวุธเลยอย่างนี้ ก็คือ เขาระบุว่าวีออสพกอาวุธเข้าไปในศาลถ้า ไม่มี อันนี้จะถือว่าเป็นการนำความเท็จเข้าระบบและทำให้วีออสเสียหายได้หรือไม่ ให้วีออสและทนายของวีออสที่จะมาช่วยดูให้จับตาดูตรงนี้ให้ดีค่ะ คุณมีพยานหลักฐานไหมว่าคุณไม่ได้พกอาวุธเข้าไป ถ้าคุณไม่ได้พกอาวุธเข้าไปเขานำความเท็จเข้าระบบแล้วทำให้คุณเสียหาย คุณเอาเรื่องตรงนี้กลับได้ค่ะเก็บคลิปนี้ไว้ให้ดีๆแล้วกัน
เดี๋ยวไปส่งทนายไทยครับก็ได้ดังสมใจทนายไทยเลยนะครับได้คุยกับทนายสงกรานต์แล้วก็ได้คุยกับลุงพลนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเดินยิ้มแป้เลยสิครับนะ
โอ้ยถ้าได้รู้รายละเอียดแล้วนะ
เดิน เออคืนนี้มันแน่นอนครับ
เออคืนนี้มีการวิเคราะห์แล้ว
เออให้ดีครับ
<laughs> มีการวิเคราะห์ในไลฟ์สดนะคืนนี้เนี่ย
คืนนี้คืนนี้มันแน่นอนนะ
น่าจะมันแล้ว
เต๋อใช่ไหม
ค่ะเราได้ยินชัดเจนนะคะว่าอุทัยมาครั้งนี้ อยากจะมาคุยกับทีมทนายธรรมสังกสีเพื่อที่จะได้รายละเอียดในการ สืบพยานในการสืบคดี เพื่อที่จะได้รู้ว่าสรุปอะไรยังไงเพื่อที่ตัวเองจะนำไปทำการวิเคราะห์ ผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง นั่นเท่ากับว่ามีคนเอารายละเอียด เกี่ยวกับการสืบคดีในศาลในห้องพิจารณาเนี่ยออกมาเล่าให้คนนอกแล้วนำไปเผยแพร่ ในขณะที่โดยปกติทนายสงกรานต์มักจะพูดเองว่ารายละเอียดของคดีไม่สามารถจะ พูดได้เวลาที่เขาแถลงนะคะแต่ปรากฏว่านำไปเล่าให้ ทนายอุทัยให้พวกทีมปากกระป๋องเนี่ยรับรู้เพื่อจะให้ทีมปากกระป๋องได้คอนเทนต์ไปพูดกัน อันนี้ถือว่าละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ ต้องพิจารณากันให้ดีๆต้องรอดูว่าสิ่งที่อุทัยพูดคืออะไร ถ้ามีรายละเอียดชัดเจน ว่าเป็นเรื่องในศาลไม่ใช่การวิเคราะห์ ไม่ใช่มาจากหัวที่เขาดูภาพดูนั่นดูนี่แล้ววิเคราะห์ว่าเออน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่เป็นเรื่องที่สงกาเล่าให้อุทัยฟังว่าวันนี้สื่อปากนี้ถามอันนี้ไปปากนี้ตอบอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้จะชัดเจนว่า ทีมทนายจำเลย นำความนำรายละเอียดในศาลไปเล่าให้คนนอกซึ่งเป็นสื่อ รูปแบบหนึ่งฟังและนำเอาไปเผยแพร่ ดิฉันเรียกร้องให้ทางฝ่ายโจทก์ จ้องมองตรงนี้ให้ดีค่ะ จ้องมองตรงนี้ให้ดี ตอนนี้ฝ่ายจำเลยกำลังทำมาหากินกับคอนเทนต์ในในศาลในห้องพิจารณาคดีอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู แล้วก็กำลังจะพยายามโปรโมทฟื้นฟูวิกฤตศรัทธาด้วยการหาทีมมาวิเคราะห์ให้เข้า ฝ่ายตัวเองให้ตัวเองได้ประโยชน์ในทุกๆจุด โดยการนำความ ในห้องพิจารณาคดีซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะเอาไปบอกเล่าเพราะเขาเขาพูดเองว่า คดียังอยู่ในศาลไม่ควรจะเอามาแถลง แต่กลับเอาไปเล่าให้คนอื่นเอาไปแถลงแทน ทำอย่างนี้ ทนายทีมธรรมรังสีทำแบบนี้ ผิดมารยาทหรือไม่ ทำให้วิชาชีพเสียหายหรือไม่ ลองคิดดูกันดีๆค่ะ
บอกแล้วว่านี่นี่นี่อยู่ที่คอเลย <laughs> มีแต่คนคอสวยๆนี่เดี๋ยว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 
เหยื่อทนายก็มีนะครับ
เดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืมไปจำนำเลย
เฮ้ยมันจะนำเลย
เอ่อทองปลอมค่ะจำนำไม่ได้หรอก เป็นเส้นเดียวกันกับที่ได้คืนมาจากการไป เอาไป วางเงินกู้ตอนที่อยู่วัดดานพระอินทร์นั่นแหละค่ะ จากนั้นปรากฏว่าเขาเอาไป คือไปกู้เงินเขาแล้วบอกจะส่งดอกก็ไม่ส่งอะไรสักทีหนึ่งจนเจ้าของเงินกู้เนี่ยต้องเอา คือกะว่าจะเอาทองไปไปขายหรือไปตีราคาหรือเอาไปจำนำเพื่อที่จะตัวเองจะได้เงินคืนมาปรากฏไปถึงโรงรับจำนำถึงได้รู้ว่าโอ้ทองปลอมจำนำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายอุทัยคือถ้าอยากรวยอยากอะไรกับพวกนี้ก็ขยันเลียขยันทำคลิปค่ะถ้าจะเอาทองยืมทองไปจำนำเนี่ยคงไม่รวยหรอกค่ะเพราะว่าทองปลอมนะคะจำนำไม่ได้ค่ะ แต่มันชี้ให้เห็นเลยว่าทนายอุทัยเนี่ย เน้นเงิน จะบอกว่าหน้าเงินที่จะผิดไปเอ่ยเดี๋ยวจะโดนฟ้องตอนนี้เขามีทนายโชคเลือดมาฟ้องด้วยดิฉันกลัวจังเลย
มีอะไรมีอะไรฝากบอก เอฟ ซี หน่อยไหมมาครั้งเนี้ย
ก็
มีอะไรบอก เอฟ ซี หน่อย
ก็ยังไงอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะเมื่อวานนี้บอกว่า จะมาเยี่ยมลุงพลนี่ เอฟ ซี ก็ช่วยค่าเดินทาง
อืม
มาเยอะมากซื้อสติกเกอร์ให้เนาะ
ครับ
ก็ค่ากาแฟกาแฟก็โอเคนะมีความสุข
ครับ
ที่พอเรามา พอเรามาเกี่ยวกับชัยพลนี่รู้สึกว่า เอฟ ซี พอตอนี่จะดีใจเนาะ
ดีใจครับ
อืมวันนี้เราก็พาทนายโชคมาด้วยแล้วก็ได้คุยกับกลุ่มพี่ปานพวกอะไรเดี๋ยวก็ จะ คือจะผ่อนผ่อนงานมาเนาะ
ครับ
ผ่านทนายนงมา
ครับ
ก็เขาสนิทกับทนายนงทนายโชคนี่เขาจะทำงานด้วยกันบ่อยๆเราก็ค่อยดูว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับศาลโรงศาลที่นี้มีม้าเร็วแล้วแต่ก่อนนี้ม้าอืดนะเนี่ย
ครับ ครับ มาอืด
<laughs> ม้าอืดนะจากออกจากสวน
อืมมาอืด เออเออส่วนนะครับ
แต่ม้าเร็วนี่เขาไปอยู่ตลอด
อืม
<laughs> เขาไปได้ตลอด
นี่ครับ
ก็ก็อาจจะมี ทำให้เรานี่ทำอะไรง่ายขึ้นเนาะในด้านกฎหมาย
ก็ชัดเจนนะคะ คนพวกนี้เวลาจะเดินทางถ้าจะมาหาชัยพลทีจะรอแต่ว่าคือมี เอฟ ซี จ่ายค่าเดินทางให้ มี เอฟ ซี เปย์ค่าน้ำมันให้ มี เอฟ ซี ช่วยค่าน้ำมัน มี เอฟ ซี ให้สติ๊กเกอร์ ให้เงินให้ทองถึงจะมา ไม่งั้นเนี่ยไม่มีปัญญาจะมาหาชัยพล เพราะว่าไม่คุ้มกัน งวดนี้มาคุ้มมาก เพราะ เอฟ ซี เป็นคนจ่ายนู่นจ่ายค่าเดินทางจ่ายนี่ แต่ไม่อยู่ค้าง เพราะว่า มีมาแต่ค่าเดินทางไม่มีค่าค้างคืน เงินไม่ค่อยมีค่ะ เงินทองกำลังขัดสน ก็เลยมาเอาคอนเทนต์ รับงานจากทางธรรมสังกสีไป เอ่อ เป็นส่วนของโปรโมทได้รายละเอียดจากคดีแล้วก็ ไปโปรโมท ให้ว่าทิศทางของคดีเราได้เปรียบอย่างนู้นอย่างนี้ ก็จะใช้ปากของพวก ปลากระป๋องนี่แหละค่ะ เป็นตัว สร้างศรัทธากลับคืนมาว่า ชัยพลชนะแน่ชัยพลตอนนี้มีแต้มต่อ นอกเหนือไปจากนั้นก็มีการบอกกันชัดเจนว่าแท็กทีมกัน เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระในการฟ้องในการอะไรทั้งหลายแหล่ เพราะฉะนั้นงานฟ้องเนี่ยทีมของปาป๋องจะเป็นคนรับมา ต่อไปชัยพลจะฟ้องใครจะอะไรใครจะดำเนินคดีอะไรกับใครก็จะผ่านทางปาป๋อง เพราะว่าอยู่ใกล้กว่า ชัยพลถ้าเอาธรรมสังกสีมาทำค่าใช้จ่ายจะสูง ก็จะไม่เอาธรรมสังกสีทำค่ะ เอาปาป๋องทำจะถูกเงินกว่าเยอะเลย
ฝากทนายโชคนะครับ เราเร็วๆนี้เราอาจจะมีงานร่วมกันต่อ
นะ
แหม
วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับผม
ครับ
สิบสี่ สิบห้า สืบพยานจำเลยก็คือสืบพยานฝ่ายจำฝ่าย
ฝั่งฝั่งลุง
ลุงพลนะครับผมครับ
ใช่ครับเออใช่ครับ
ก็สืบจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีหกหก
ครับ ครับ
อ่านี่นี่ค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว
พอสืบเสร็จปุ๊บก็จะ นัดฟังคำพิพากษา ก็น่าจะนับ นับถัดจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กคไปก็คงประมาณสัก
หนึ่งเดือน
สองถึงสาม เดือน
กันยาน่าจะกันยา
ปัญหานั้นเลยเหรอ
เพราะคดีคดี เอกสารมันเยอะศาลต้องอ่านให้รอบคอบ
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นคดีธรรมดาศาลจะอ่านคำพิพากษาภายในหนึ่งเดือน แต่เคสเนี้ยเนื่องจากว่ามีเอกสารเยอะ
อ๋อ
เยอะ
แล้วก็เป็นคดีอ่าอะไรต่างๆเนี่ยก็
เออ อาจจะปลายปีเลย
กันยาใช่ไหมครับ ประมาณกันยาเนาะ
สืบพยานเสร็จ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองห้าหกหก ก็คือปีนี้
ครับ
อืม
นับต่อไปประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก็จะได้ฟังคำพิพากษา
ไงล่ะปลาทอง ดิฉันบอกแล้วว่าสิงหาเนี่ยมันอ่านคำพิพากษาไม่ได้หรอก คดีมันมีข้อมูลเยอะขนาดนี้เดือนเดียวอ่านไม่ได้หรอกค่ะ ปลาทองออกมาฟันธงว่าเดี๋ยวสืบเสร็จกรกฎาเนี่ยนะ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม ยี่สิบเจ็ดสิงหาก็จะมีการอ่านคำพิพากษานัดอ่านคำเป็นไปไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้ทนายโชคเลือดเนี่ยมาบอกซะก่อนว่า เนี่ยประมาณอีก สองสาม เดือนตรงตามที่ดิฉันคิดว่าต้องนับไป สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น กรกฎาคมสิงหากันยาตุลา ดิฉันคิดว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตุลา จะนัดอ่านคำพิพากษา ยี่สิบเจ็ด ตุลา ไม่น่าจะก่อนหน้านั้นนะคะน่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนกว่าที่จะอ่านข้อมูลทั้งหมดดูหลักฐานทั้งหมดดูคำให้การดูคำเบิกความอะไรทุกอย่างทั้งหมดแล้ว แล้วสุดท้ายก็ยังต้องมีเดินเผชิญสืบอีกนะคะเห็นทางจำเลย บอกว่าจะมีเดินเผชิญสืบยี่สิบเจ็ดนะตรงนี้ตรงนี้เดินเผชิญสืบจะเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ได้มีใน ระบบนัดนะคะเดี๋ยวต้องดูว่ายังจะเดินเผชิญสืบไหมเห็นแต่ก่อนกระตี้กระเตือจะต้องพาเดินเผชิญสืบดิฉันอยากให้มีการเดินเผชิญสืบจริงๆค่ะมันจะได้ชัดเจนมันจะได้ชัดเจน ว่าเด็กเดินขึ้นได้ไม่ได้ไหวไม่ไหวอะไรยังไง มันจะได้ชัดเจนกัน <laughs> แต่นี่เห็นความห่วยของปลาทองไหมคะ ใครพูดไม่ฟังหรอกอียานพูดเนี่ยไม่ฟังหรอกค่ะต้องไปโดนคนของตัวเองหักหน้ามาสอนมวย โชคเลือดเนี่ยถึงจะยังไงก็ยังดูมีความ ทันสมัยกว่า พวกทนายปาป๋องนะคะคือรู้จักการค้นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์การค้นข้อมูลในระบบเอ่อออนไลน์ในขณะที่ปาป๋องทั้งสามตัวเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างหนึ่งแล้วก็คือเอาไปแล้วยังอยากที่จะมา แต่การเล่นโซเชียลของเขาก็คือเขาได้เงินไงคะเขาต้องการเงินจาก YouTube แต่โดยที่ตัวเองไม่ได้มีศักยภาพอะไรเลยจะวิเคราะห์อะไรก็เอาไปหมดจะวิเคราะห์อะไรก็ ไม่ค่อยได้เรื่องถึงต้องมาเอาข้อมูลรายละเอียดจากปากสงกาเอง เดี๋ยวเราไปรอดูนะคะว่า ปลาทองจะวิเคราะห์อะไรแล้วมันจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลไหม ดูซิว่าคนพวกนี้ยังจะหน้าด้านหน้าทน ละเมิดอำนาจศาลกันไปเรื่อยๆได้หรือเปล่าทำเพื่อเงินทำเพื่อคอนเทนต์อย่างเดียวจริงๆค่ะ เอาละค่ะดิฉันขออนุญาต ปิดคลิป ต้องเรียกว่าตีนโรงตีนศาลจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ดิฉันไปหามาจากหลายๆคลิปแล้วเอามาวิเคราะห์ที่อยู่ตีนโรงตีนศาลนะคะวันนี้ตีนโรงตีนศาลยกแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ